ไปเห็นคลิปนี้มาแล้วชอบมากทุกคนคือเขา paint ตัวนะคะ บริเวณที่เขาเป็นด่างขาวค่ะ เขาก็เลยลองบ้างเลยค่ะทุกคนเพราะว่ามันสวยมาก มันเหมือนเป็นการดึงเอาแบบเอกลักษณ์ของเราให้แบบโลกได้เห็นน่ะ แต่สิ่งที่ยากก็คือวาดไม่เก่งเลยค่ะทุกคนอันนี้เราก็เลยลองทำเป็นแบบว่าเป็นดอกไม้แหลมๆนะคะ เป็นแบบกลีบดอกที่แหลมๆแต่ว่าพอทำแล้วว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยก็เลยลบทำใหม่นะคะ ก็เลยวาดเป็นดอกไม้ทรงกลมนะคะทุกคนมันง่ายแล้วมันก็รู้สึกว่าน่ารักด้วย คือเพิ่งเคยได้เห็นอะไรแบบนี้จริงๆทุกคนแล้วเฮ้ยเราชอบมากเลยอะหน้าแต่งหน้าแบบนี้ทุกวันเลยอะคือมันดูสวยดูมีเสน่ห์ดูมีเอกลักษณ์ดูมีแบบว่าความพิเศษเฉพาะตัว คือจึ้งมากนะคะทุกคนแล้วเราก็เลยแบบว่าทำไปเรื่อยๆใช่ไหมทุกคนแล้วเราก็เลยลองลงสีดูนะคะ ก็เฮ้ยก็สวยอะแล้วลุคนี้คือไปข้างนอกได้เลยค่ะทุกคนคือเป็นลุคที่สามารถใช้ได้จริง
ทุกคนลองแนะนำลายอื่นมาได้นะคะทุกคนคืออยากแต่งมาก